สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมมีข้อมูลตรวจสอบล่าสุดนะครับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนตุลาคมหกแปดนี้นะครับโดยจะเป็นการอัปเดตอัตราการจ่ายนะครับว่าเดือนนี้จะได้รับการจ่ายแบบไหนนะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีนะครับเป็นข่าวของวันที่สองตุลาคมหกแปดนะครับเช็คเบี้ยผู้สูงอายุเงินเข้าตุลาคมหกแปดตรวจสอบล่าสุดอัตราจ่ายแบบไหนรายใหม่เข้าเกณฑ์ลงทะเบียนได้แล้วเบี้ยผู้สูงอายุอัปเดตจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สัญชาติไทยไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำจะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตโดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจ่ายให้ในอัตราเดิมดังนี้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตราหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตราเจ็ดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตราแปดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสรุปแล้วเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ยังเป็นอัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมีการเพิ่มก็คือรัฐบาลไม่ได้ทำหรือทำไม่สำเร็จนะครับสุดท้ายก็ยังจ่ายเท่าเดิมนั่นเองนะครับ โดยในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณสมบัตินะครับก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็นผู้สูงอายุรายใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับ สอง สัญชาติไทย สาม เป็นผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะครับถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ อันนี้เป็นคุณสมบัติรายใหม่นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีอายุครบมานานแล้วนะครับก็คือ หกสิบ ปีก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับท่านสามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตลอดชีวิตนะครับถ้าท่านอายุครบมาแล้วนะครับแต่ถ้ารายใหม่ก็ต้องดูนะครับว่าท่านอายุอยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้โดยเตรียมเอกสารหรือหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย สอง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามของผู้มีสิทธิ์หรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์สำหรับกรณีประสงค์จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารสำหรับข้อสามนี้นะครับผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารนี้คือสะดวกที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเงินจะหายไปนะครับถึงแม้เราจะกดมาใช้หรือไม่กดใช้นะครับทางหน่วยงานนะครับเขาก็โอนให้ท่านทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับเงินมันก็จะเข้าไป กองไปสะสมอยู่ในบัญชีนะครับต่างกับท่านไปรับเงินเองนะครับท่านจะต้องวุ่นวายนะครับต้องไปกันทุกเดือนทุกเดือนแล้วบางแห่งเขาก็ไม่ให้ไปรับที่อปทนะครับเขาก็จะมีการไปนัดรับนอกสถานที่นะครับทั้งเสียเวลาทั้งวุ่นวายนะครับแล้วต้องไปเข้าคิวอะไรกันต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นข้อสามนะครับผมแนะนำให้ผูกบัญชีธนาคารแน่นอนที่สุดนะครับแล้วก็ในกรณีผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะครับสามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้สำหรับสถานที่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตอันนี้คือกทมนะครับหรือกรุงเทพนะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอันนี้คือต่างจังหวัดนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุหรือศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนโทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับบัตรคนจนที่จะได้รับสิทธิ์ตามมาตรการคนละครึ่งพัดนะครับก็คือตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังได้มีการเคาะเงินแล้วนะครับก็คือจะโอนให้ทั้งสิ้น สองพันสามร้อย บาทไอ้เงิน สองพันสามร้อย บาทนี้นะครับเขาจะโอนเข้าพร้อมเพย์หรือผู้ถือบัตรนะครับแล้วก็จะกดเป็นเงินสดได้หรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่สองตุลาคมหกแปดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่ง สองพันสามร้อย บาทโครงการคนละครึ่งอนุทินกดเป็นเงินสดได้หรือไม่โอนเงินผ่านพร้อมเพย์เข้าบัตรประชาชนหรือโอนเข้าผู้ถือบัตรเช็คที่นี่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่ง สองพันสามร้อย กดเป็นเงินสดได้หรือไม่จากกรณีที่ครม.เห็นชอบโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนวัตถุประสงค์โครงการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนายศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวัตถุประสงค์เป็นการช่วยเหลือและบรรเทาค่าครองชีพและจัดประชารัฐสวัสดิการเพิ่มเติมเป็นการชั่วคราวให้แก่ผู้มีบัตรตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูงและได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวโดยจะเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้มีบัตรรวมถึงช่วยเพิ่มกำลังซื้อและเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เกิดการบริโภคการผลิตและการลงทุนเพิ่มขึ้นเป็นลูกโซ่ทำให้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวม กลุ่มเป้าหมายผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลังณวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนไม่เกิน สิบสามจุดสี่ ล้านคนวิธีดำเนินการกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมช่วยเหลือผู้มีบัตรผ่านวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดโดยผู้มีบัตรจะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนโดยเพิ่มเติมจากวงเงินที่ได้รับเดิมจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีที่มีวงเงินคงเหลือในเดือนใดจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการระยะเวลาดำเนินการเป็นเวลา สอง เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยจัดสรรให้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำหรับกองทุน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์สองส่วนเงินรวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อย บาทดังนี้สิทธิ์แรกนะครับรัฐบาลเตรียมเติมเงินสดให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเดือนละแปดร้อยห้าสิบ บาทจำนวนสองเดือนคือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมหกแปดสรุปรายเดือนนะครับก็คือเดือนตุลาคมวงเงินใช้จ่ายปกตินะครับจำนวนสามร้อยบาทซึ่งท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็คงจะไปกดกันแล้วนะครับป่านนี้นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับรัฐบาลจะเติมเงินให้แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับบวกกับสิทธิ์ที่ได้รับทุกเดือนสามร้อยบาทจะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมรัฐบาลก็จะเติมเงินให้อีกแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็บวกกับสิทธิ์ที่ได้รับในทุกเดือนสามร้อยบาทก็จะได้เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับรัฐบาลจะโอนเงินให้เป็นเงิน สองพันสามร้อย บาทนะครับอันนี้หมายถึงสองเดือนที่มีโปรโมชั่นนะครับเริ่มใช้ได้ในเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นท่านใดที่รอโปรโมชั่นนี้อยู่นะครับเดือนตุลาคมนี้ยังไม่ได้นะครับเดือนตุลาคมนี้ยังเป็นปกติสามร้อยบาทอยู่นะครับเห็นหลายๆท่านถามกันมานะครับว่าเดือนนี้จะเพิ่มวันไหนเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้ผมก็มีคำตอบให้แล้วนะครับก็คือเดือนตุลาคมยังจะไม่ได้นะครับยังไม่ต้องรอนะครับแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับคาดว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะได้โอนเข้ามาตามที่ผมอธิบายนี้นะครับ สำหรับสิทธิที่สองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนเป็นประจำทุกเดือนวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทดังนี้และนี่นะครับเป็นสิทธิ์ขาประจำของบัตรคนจนนะครับก็คือในทุกวันที่หนึ่งของเดือนจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับวงเงินสิทธิ์นี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็ไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปนะครับวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนก็จะได้เป็นวงเงินของเดือนตุลาถึงเดือนธันวานะครับแล้วก็ยังมีวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนประกอบไปด้วยบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้าและรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการรถเอกชนนี้ต้องไปถามนะครับบางบริษัทก็เข้าร่วมบางบริษัทก็ไม่เข้าร่วมนะครับต้องไปเช็คต้องไปตรวจสอบกันเอาเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีค่าไฟฟ้าใช้ไฟฟรีนะครับหากใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแล้วก็ยังมีค่าน้ำประปาส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งกดเป็นเงินสดได้หรือไม่อย่างไรก็ตามฐานเศรษฐกิจได้สอบถามจากแหล่งข่าวกระทรวงการคลังว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ใช้รูดซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐซื้อสินค้าได้ทุกประเภทอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดและสินค้ารูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระค่าสินค้าหรือบริการล่วงหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าช่องทางไหน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันสามร้อย บาทโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งไม่ได้โอนผ่านเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนนี่นะครับก่อนหน้านี้ข่าวไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่าเขาจะโอนเงินเข้าช่องทางไหนนะครับแล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับก็คือทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับได้มีการสอบถามไปที่แหล่งข่าวกระทรวงการคลังนะครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าวงเงินตรงนี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็ใช้สำหรับซื้อสินค้ากับร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือไอ้เงินสามร้อยบาทที่ท่านได้นะครับถ้าในเดือนหน้านะครับก็คือเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวานะครับจากสามร้อยก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเอาไปกดเอาไปรูดกันนะครับเคยใช้สามร้อยกันยังไงนะครับไอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะใช้แบบเดียวกันไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ